สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC ถึงบ้านแล้วพี่น้องครับ คือมืดแท้ น้ำอิหยังนี่ ไปไสเบิดน้อ ถึงบ้านยโสธรแล้วพี่น้องครับ เดินทางจากบ้านแพงตั้งแต่ 5 โมงแลงนะครับฮอดบ้านเกิดแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้ว <laughs> บีบแตรเอิ้นก่อนพี่น้องครับเพิ่งฮอดนะครับผม ถึงแล้ว แพนด้า แพนด้า โอ้ย ก้อยใครมารับ สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีจ้า
<laughs> มาคำบ่
ทำจ้า
น้องอะไรเนี่ย
น้องออมแอมค่ะ
เป็นอะไรกับอาเป็นหลาน
จ้า
ลูกพี่ชายครับพี่น้อง อันนี้ลูกพี่ชายผมแต่มาฮอด
อากองชมอามาหอดแล้ว
เออนี่จังเปิด
หนูอยากเปิดหนูตื่นเต้นมากเลย
<laughs> อันนี้หลานน้อยพี่น้องครับ ลูกพี่ชายกับพี่สะใภ้อยู่กับยาย แพนด้า เออ เปิดไฟหน่อยยาย
จ้า
อืมฮอดแล้วฮอดแล
อาหนูเอากอง้
วฮอดแล้วพี่น้องนะครับฮอดบ้านแล้ว โอ้ คือบ่นอน
หนูรออาจ้ะ
ฮะ <laughs> แม่ใหญ่คือบ่นอน
อะไรอ่ะ
เขาบอกติ
เออ
เขาบอกว่า
ไอ้อ๋อมไปบอกแม่ว่าน้ำไม่ว้าวน้ำ
สิมา เออยังไปเบิ่งก็ได้ดอก เอาคือบ่นั่ง โอ้บ่นอนเลยบ่มื้อนี้
เออสองทหารตัว
ฮอดแล้ว
หมดแล้วแล้ว
เพิ่น เฮ็ดแนวกินไว้ท่าพร้อม พี่สะใภ้พี่สะใภ้ทำอาหารไว้รอด้วย หนาวบ่
หนาวก็หนาว
อืม
ไม่ได้อยากเบิ่งกล้องอะไร
เออ เบิ่งก็จั่งเบิ่งแต่มาฮอด ถ่ายคลิปอยู่ป๊าด มาค่ำเนาะบ่ค่ำเดะออกจากบ้านแพงอั่น 4 โมง
บ่ได้
เดี๋ยวนี้มันก็ทุ่มครึ่งหนึ่ง
อืม
มันค่ำไวหน้าหนาวมันค่ำไว ฮอดแล้วล่ะพี่น้องครับฮอดบ้านฮอดช่องแล้ว หนทางก็มืดมืด
โอ้
ขี่ไกล <laughs> พู้นขี่ไกลอั่นสิไปฮอดสะพานบ้านหนองบัวพู้น
โอ้ เหนื่อย
มันเผลอเลอไปจั่งใดบุมันมืดเนาะ
อืม
เอ้าว่าซั้นมันเลยแล้วตัวนี้ก็เลยโค้ง
โอ้ยางจักเลยเนาะ
โค้งรถกลับมา กินข้าวไป
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเจ้า
ก็กับปลาปูดอง
ปูดองไผเอามาให้
อีปิ๊กเอามาสักคน
โอ้ <coughs>
มาสู่ผู้
เขาบอกติว่าสิมาติ
เดี๋ยวแล้วบอก
มาค่ำแท้บ่ว่าติ
มันสิมาอย่างคำเฉยเลยบอกไว้ว่าคำว่า
<laughs> จ่มแล้ว โอ้ลมแรงพี่น้องบ้านเราหนาวเอ้า มาฮอดแล้วก็ดีตั่ว
มาฮอดแล้วก็ยืนตัวบอกว่ามาฮอดบ้านฮอดช่องเนาะ
งะว่างหลายมื้อ ว่างพู้นว่างหลายมื้อเดะ
โอ้
ปลาหมึกก็มาฮอดแล้วแม่นบ่
จ้า
หั้นล่ะเราสิได้ขายปลาหมึกกินล่ะบัด
อืม
อ๋อมีเงินใช้แล้วบ่ขายปลาหมึก
ไปบอกแม่มัน ไปเฮ็ดว่าไร
เลาสิเฮ็ดเป็นบ่บุ
ด้วยวันพุธ
แม่เฮ็ดเป็น
ไปบอกว่าเฮ็ด
แม่เฮ็ด
มันบ่แม่นวาล์วน้ำดอกท่อมันนั่น
ท่อหัก
บ่แม่นหักมันหลุดแหมคือจั่งกาวมันบ่แน่นน่ะมันหลุดบัดนี้
อ๋อแค่เอากาวแต้มแต้มละ
บอกไปเบิ่ง
อืม
ค่อยเอากาว
มันบ่แจ่มก็บ่น้ำไหลหรอก
กาวหมุนหมุนหมุน
โอ้น้ำหงเบิด
ไปแล้วน้ำห่วงหมด
แล้วก็ ติดออกก็ติดกันทำ
ไปว่าเว้าอยู่นี่โดนหรอก
ไป
มันสินอนมันบอกว่าเบิ่งน้ำไอ้ตัวว่า ว้าวหักเออ มีทางของมันนี่ล่ะ
น้ำก็แตก มาค่ำค่ำ
โอ้
โอ้ย
แล้ววางโดนสิ
ฮะ
วางโดนสิ
อืม เอ้ยมาบ้านมาช่องก่อนซะเดะ นอนถ่อนตั่ว มาฮอดแล้วบ่ได้คิดนำแล้ว
มึงไปกินข้าวสิ
เออบ่ทันอยากดอก
โอ้ย
บรรยากาศบ้านบ้านพี่น้องฮอดบ้านแล้ว รถก็บ่ทันเอาเข้ามาอยู่ แพนด้า สวัสดีครับเอ้ยหมาก็ดีใจ อันน่ะ หมาก็ดีใจเพราะหมา ฮะ
เดี๋ยวเรา
ก็สร้างจักบักบอกเห็นบ่บัด
เห็นไหม
เห็นแล้ว
นั่นข้อยก็ยังว่ามันสิย่างมาเอง
หักข้างหน้ามาหากูเลย
ติ
ขาหักด้านในด้วย
ยายนางโทรไปหาว่าหมาเสีย ข้อยเลยว่าเพิ่นว่ามันตายพู้นทีแรกข้อยเลยว่าบ่เดี๋ยวมันก็ย่างมาเองข้อยว่า
อ่า
หึ
วันจันทร์ที่ไรเห็นมันยางมาตั้งแต่ทาง
ขา
บ้านบนดอนบกพันน่ะ
ขาหักเทิงหน้าเทิงหลังติ
ใช่ แต่ว่าทางหลังมันยางได้แล้ว
อืม
เบิ่งจั่งใดล่ะเบิ่งบ่เป็น
แม่ว่างเลยนะ
แม่บ่ได้ว่าจั่งใดล่ะ
เอ้า
แม่แค่บอกว่าเออซั่น บ่ได้นอนหลับนอนเบิ่งหนัง
ฮอดแล้ว โอ้ มืด อันดับแรกก็แล่นมาเบิ่งดอกไม้ก่อน เอาแม่นหยังคือเป็นจั่งซี้ ผู้ใดเฮ็ดอิหยัง เพิ่นเฮ็ด แม่ใหญ่เฮ็ดติ
บ่ได้เฮ็ดเด้
ผู้ใดเฮ็ดให้ซั้นนี่
หมา
ฮะ บ่ผู้ใดเฮ็ดนี่
บ่ฮู้อาจจะแม่ย่า
เลาคือเฮ็ดดีแท้ เลาจัดสวนเป็นแท้ <laughs>
บ่คันเกิดว่ามันโล่งๆอะลำหมาเลยหมาเฮ็ดหมา
นี่ล่ะ หมาน้อยตัวนี้แหละมึน
หมาน้อยหมาน้อย
ทักทายพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศเด้อนะครับ <laughs> มาฮอดนะครับถ่ายคลิปบ่ได้ทักทายพี่น้องซ้ำนะครับ พู้นน่ะลมวือๆบ้านเราอู้ดอกไม้เป็นดอกสวยแล้ว บ่แม่นหยังเดะมาฮอดแล่นตำดอกไม้โลด เพราะเป็นคนชอบดอกไม้ชอบผัก ถั่วพูเรา ถั่วพูภาคค่ำ <laughs> เดี๋ยวสิหม้องนี้ก็สิถางหญ้าออกเบิดนี่ มาอยู่บ้านว่างๆหลายๆมื้อถางหญ้าออกเบิดเอาบักพริกบักเขือมาปลูก พี่น้องพู้น
อ่ะ
ฮะ
บักเขือหลับปลูกอยู่พุ่นสามต้น
ปลูกไปปลูกอิหยังนานพู้น
บักเขือบักพริกเมล็ดบักเขือเทศกะเพราขาว
ไผ
แล้วก็หัวหอม
ปลูก
แม่กับหนู สวนทำเอง
เอา พู้นน่ะบักถั่วพูพี่น้อง หลายแล้ว เอานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้นะครับฮอดบ้านฮอดซองแล้วมืดค่ำ เกือบ2 ทุ่มนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อนะครับพี่น้องขอบคุณมากมายครับ